ติดมือมากเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สาย Honda Nsr Pro Arm นะครับ คันนี้ จัดส่ง สวยๆนะฮะ ตุ่นมดท่อเลสนะครับ เครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ หรือจะทาง เฟสบุ๊ค ก็ได้นะครับเพจรถนางฟ้านะครับ กดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆครับ N Pro แท้ๆนะครับคันนี้เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับใช้ยาวๆเลย นะครับสีตรงเล่มแน่นอนนะสามสี เขียวขาวส้มนะครับ สวยงาม จัดเป็นทรง นะครับ สายบินเดี่ยวนะครับก็คือซ้อนไม่ได้นะครับเป็นท้าย ท้ายตุ่นมดอ่าแล้วก็ท่อเลสนะครับซ้อนไม่ได้นะคันนี้แล้วก็ใส่เป็นป้ายทะเบียนแบบแบบสั้นนะฮะแบบสั้น สวยงามดีครับ ชุดสีสีโครงผมให้ไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับมันก็จะมีตำหนิจากการใช้งานนะครับ อย่างด้านหน้านี่สีขาวๆนี่คือเป็นแรปสติกเกอร์มานะปกติมันก็เป็นลาย N Pro นั่นแหละนะสีเขียวๆนั่นแหละแต่ว่าเขาแรปสติกเกอร์มานะครับ ก็ตามสไตล์วัยรุ่นนะครับเบอร์เก้าสิบสามนะครับมาเก็ต นะครับก็จะมีตำหนินะฮะ มีร้าวนะครับ ตำหนิจากการใช้งานนะครับ ในด้านข้างนี่คาร์บอนแท้นะนี่คาร์บอนแท้เลย ภาษีหกห้าเดือนกันยานะน่าจะเดือนหน้า นะครับถังก็ข้างในก็เหมือนล้างมาแล้วนะก็จะมีตำหนิอันนี้น่าจะโดนแฮนด์นะครับ เล็กน้อยๆครับ เนี่ย ก็ถือว่าสวยดีนะฮะ แล้วก็ท้ายท้ายมดนะครับท้ายตุดมดอันนี้ก็เหมือนเป็นแรปสติกเกอร์มานะครับ ทะเบียนสกลนครนะครับหนึ่งศูนย์หกทะเบียนสวยด้วยนะฮะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้ระบบไฟครบนะฮะ ยาง Irc-izs นะครับ ก็ดอกก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ก็น่าจะเปลี่ยนมานานแล้วแหละนะครับ สีล้อเงาเงาสวยๆเลยสีล้อสวยมากนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่นะ สีล้อนะครับ ท่อเลสนะครับท่อเลสใสๆเลยเสียงดีมากนะครับแล้วก็วิ่งดีด้วยนะครับ พักเท้าก็ตัดออกเลยฮะเอาไว้ยึดท่ออย่างเดียวนะครับ โช้คหลังทำสีมาแล้วโช้คหลังซับดีนะ นี่นะฮะ คาบูเดิมเปลือยกองนะครับ มันมีร้าวแถวๆนี้นะครับ ข้างหน้าข้างหน้าเป็นหุ้มสติกเกอร์มานะ เนี่ยสีล้อสวยนะครับยางเป็น Irc-izs นะครับของ ไอ อาร์ ซี ก็ดอกยังเหลืออยู่แต่ก็เปลี่ยนมานานแล้วแหละนะครับ มีซ่อนกระจกไว้ตรงนี้นะครับ ครับ ความร้อนปกตินะครับ ไฟใช้ได้หมดเลย ไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไฟเบรกติดครบนะ นะ ไฟครบทุกจุด นี่ นะครับ สเตอร์ก็ยังเหลือเยอะครับแต่โซ่ก็จะเก่านิดนึงนะครับ เอ็น โฟ ที่สำคัญนะฮะนี่ เฟืองตั้งโซ่เต็มเลยนะคันนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตั้งได้สบายนะครับอันนี้ผมตั้งให้แล้วแหละ นะครับถังพักน้ำสั่งสองทีอยู่ครบนะฮะเปิดเบาะก็ ดึงตรงนี้เอาครับแล้วเบาะก็จะหลุดเลยนะครับ คงไม่มีผุนะฮะผมล้างพวก คราบจระบุงจระบีอะไรให้หมดแล้วนะครับ ซื้อมาเจ้าของไม่ล้างมาให้เลยนะ อันนี้คาร์บอนแท้นะแต่ก็ เก่าแล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ สมราคาเขาอยู่แต่เครื่องดีมากเลยนะผมไปลองวิ่งดูแล้วก็ นะครับวิ่งดีนะหน้าไมล์ใช้ได้หมดเลยลงว่ารอบความเร็วนะครับ นี่ เครื่องแห้งๆนะผมล้างให้สะอาดแล้วแหละแต่ตอนมามันก็แห้งอยู่นะมีเยิ้มแถวๆสเตอร์นะสเตอร์แถวโซ่นะครับพวกจระบีมันเยอะ นะครับ ไฟหน้านี้น่าจะ ติดฟิล์มมาหรือเปล่านะไฟหน้า นะครับพามาก็ติดนะนี่หน้าไมค์พามาก็ติด ปึ๊บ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 นะครับไฟพามา ตัวนี้สลับกันนะอันนี้คือจะเป็น off นะฮะอันนี้เป็น on นะครับ หาติดง่ายครับวัดรอบขึ้น นะเบิ้ลติดมือมากเลยนะ Nsr ระบบวาล์ว อาร์ ซี วาล์วนะวาล์วไฟฟ้า นะครับวาล์วทำงานปกตินะครับ เสื้อสูบ เอ็น โฟร์ ตรงรุ่นนะครับนี่ เค ดับเบิลยู หก เอ็น นะครับ เครื่องเงียบกิ๊บเลยนะครับ เงียบแบบเงียบกิ๊บจริงๆนะมันไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะฮะ ติดมือมากเลยนะ เปิดไฟนะครับ ไฟสูงนะครับ ติดครบนะระบบไฟติดครบ ไฟท้ายติดนะครับ นี่นะ บางคนท้ายสั้นตูดมดทรงสวยมากเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอินโฟอยู่นะครับเครื่องแน่นๆเงียบๆระบบไฟครบวาล์วทำงานคันนี้กล่องไฟ หกจุด ดี นะครับกล่องไฟตัวแรกๆเลยนะครับ กล่องไฟที่คน สายอินโฟเขาจะนิยมใช้กันนะฮะรหัสหกนี่ นะครับว่ามันจี๊ดจ๊าดดีนะครับ เดินเบานิ่งๆครับ เนี่ยทรงรถได้มากเลยนะครับ เบิ้ลติดมือมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชม คลิปการขับขี่กันเลยนะ ชมกันเลยว่าจะวิ่งดีแค่ไหนนะครับ
นะครับวิ่งดีมากครับบิดติดมือเลย
ลองขี่มาก็ ใช้ได้นะครับรถวิ่งติดมือมากๆเลยคือเปิดคันเร่งนี่แป๊ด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 เลยนะ นะครับรถ control ง่ายนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาสบายมากนะครับ ยิ่งทำความเร็วสูงๆนี่รถนิ่งมากนะครับคันนี้นะครับส่วนมาก N-Pro จะนิ่งนิ่งทุกคันนะครับอยู่ที่ช่วงล่างด้วยช่วงระบบโช้คหน้าโช้คหลังนี่จะนิ่งมากนะครับ เหมือนรถหนักๆแต่พอเปิดคันเร่งนี่ปี๊ดป๊าดมากเลยนะ วิ่งดีนะครับคันนี้เครื่องดีมากแล้วก็วิ่งดีมากๆนะครับผม test แล้วนะครับความร้อนปกตินะครับ จัดทรงมาสวยๆท่อเลสใบหนึ่งท่อเลสก็ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะ ท้ายท้ายท้ายมดนะครับตูดมด ทะเบียนสั้นนะครับท้ายทะเบียนสั้นระบบไฟครบวาล์วทำงานภาษีเต็มนะครับ ฟังราคานะครับ N-Pro คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเอกสารมีเล่มชุดโอนครบเลยแล้วก็ภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับไม่ข้ามหลักสี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ N-Pro มาไม่เกินหลักสี่นะมันมันแล้วแต่บางช่วงนะได้มาถูกก็ขายถูกนะครับได้มาแพงก็ขายแพงนะแพงก็ต้องสภาพสวยด้วยนะฮะ คันนี้ผมว่าคุ้มครับคุ้มมากเลยนะครับ เครื่องดีระบบไฟครบวาล์วทำงานแล้วก็ภาษีเต็มนะครับได้ท่อเลสใบหนึ่งด้วยนะครับ เสียงดีมากฟิตสตาร์ทติดง่ายครับสตาร์ทไม่ไม่ต้องดึงโช้คเลยนะ นะครับเครื่องเงียบมากนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับภาษีเต็มหกห้า นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ N-Pro แท้ๆเลยนะครับ เฟืองตั้งโซ่เต็มด้วยนะคันนี้นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคาก็ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับมีถูกมีแพงนะครับรถทุกคันเป็นรถมือสองนะครับ รถค่อนข้างอายุเยอะแล้วมันจะมีซ่อมจุกจิกนะฮะนี่ลูกค้าต้องทำความเข้าใจนะครับ สวยนะคันนี้สวยนะครับทรงรถทรงรถได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ N-Pro พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยครับใครที่กำลังหาคุ้มนะคันนี้